คนที่มีน้องยากหรือมีลูกยากเนี่ยนะคะมดลูกไม่สมดุลนะคะมดลูกอาจจะเย็นไปมดลูกอาจจะร้อนไปหรือมดลูกมันมันไม่พร้อมที่จะฝังตัวของไข่อะค่ะสังเกตง่ายๆนะคะปวดประจำเดือนประจำเดือนมาผิดปกติ สองสาม เดือนมาครั้งประจำเดือนมากระปิดกระปอยมาน้อยมีซีสต์มีเนื้องอกอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้มีลูกยากนะคะก็ต้องล้างมดลูกให้มันสะอาดก่อนแล้วก็ให้กินอาหารบำรุงนิดนึงนะคะเน้นโปรตีนเยอะๆหน่อยนะคะถ้าใครอยากมีลูกนะคะทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยโปรตีนจากถั่วเขียวถั่วเหลืองนะคะโปรตีนจากไข่ขาวนะคะช่วยได้ผู้ชายไปเพิ่มแกนสับปะรดนิดนึงนะคะกินแกนสับปะรดหรืออ่าพวกที่มันขับปัสสาวะที่ทำให้ อ่าพวกขลู่อย่างเงี้ยค่ะพวกขูพวกหญ้าปักกิ่งเนี่ยก็ผู้ชายเสริมเข้าไปนะคะแล้วก็กินภู่หลานไปด้วยนะคะทำให้ร่างกายมันแข็งแรงพร้อมทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็นับวันตกไข่นิดนึงเพราะปกติเนี่ย ถ้ามีอะไรไม่ตรงวันตกไข่เนาะมันก็ไม่ติดนะคะเดือนนึงมันจะมีอยู่ประมาณวันสองวันนะคะสี่สิบแปดชั่วโมงนะคะใช้ที่วัดวันตกไข่เนี่ยจะจะแน่นอนที่สุดแต่ว่าถ้าใครมีน้องยากจริงๆเนี่ยบางคนถามว่าไปทำ ไอ ยู ไอ เพิ่มได้ไหมได้นะคะ ไอ ยู ไอ ก็คือใช้ใช้หลอดฉีดเข้าไปอะค่ะเอาเชื้อฉีดเข้าไปเนาะอันนั้นน่ะคือโอกาสที่จะติดง่ายกว่าแต่ว่ามดลูกของเราอะมันต้องพร้อมด้วยถ้ามดลูกเราไม่พร้อมน่ะ อ่าไม่สะอาดหรือว่ามันมีของเสียฝังอยู่อะยังไงก็ไม่ติดเนาะโอเคค่ะตามนี้กินได้เลยค่ะทั้งชาทั้งแคปนะคะแต่ถ้าถามว่ากินแล้วติดแล้ว ก็หยุดทานแคปไปก่อนแต่อาจจะกินชาไปก็ได้ในช่วงที่ตั้งครรภ์แต่เราต้องชงแบบน้อยๆอ่อนๆนะคะการปรับการชงแบบน้อยๆอ่อนๆเนี่ยจะช่วยทำให้บำรุงมดลูกบำรุงสุขภาพบำรุงครรภ์ด้วยแต่ถ้าเรากินเข้มเนี่ยมันจะเป็นการกระทุ้งพิษทำให้ขับของเสียอ่ามันจะจะกินเข้มไม่ได้เนาะถ้าคนตั้งครรภ์แต่คนที่แบบว่าอยากจะกินภู่หลานแล้วตั้งครรภ์มาอยู่แล้ว สามสี่ เดือนกินอย่างเงี้ยไม่แนะนำรอหลังคลอดลูกก่อนแต่ถ้าสมมุติว่ากินภู่หลานไปแล้วติดนะคะกินต่อไปได้นะคะแต่ขอให้ สองสาม วันครั้งแล้วกินอ่อนๆแบบนี้ค่ะปรับให้มันเป็นสูตรในการบำรุงร่างกายนะคะแบบไม่ล้างพิษแบบแรงนะคะ